คนเยอะมากเลยนะฮะตื่นเต้นจังเลย50คนได้ไหมเนี่ย จะพูดถึงเรื่องเมื่อกี้ผมดีใจมากเลยนะ เพราะว่าผมได้มาเจออีกหนึ่งศิลปินในดวงใจของผมที่จะมาเล่นในคอนเสิร์ตวันนี้ด้วยนะครับมีใครรู้ไหมว่าใคร รู้ป่ะรู้ป่ะ น้องก้อง ผมขอถ่ายรูปกับน้องเขาเรียบร้อยแล้วนี่ มีครั้งแรกที่ผมมีคนให้ผมดูคลิปน้องเขานะ ผมตอนแรกผมก็ ไม่ค่อยตื่นเต้นอะไรกับคลิปพวกนี้เพราะมันมีเยอะใช่ไหมฮะ แต่ผมก็ในระหว่างตอนนั้นประมาณสักตีสองกว่านะครับตีสองหรือตีสามผมเป็นคนนอนดึกนะครับผมก็ มันไม่มีอะไรจะดูจริงๆอ่ะ ก็ลองกดเข้าไปดูหน่อยคลิปนี้นะครับ เพราะว่าในคลิปนี้เขาก็จะมีหน้าแบบพรีวิวอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ดูหน้าน้องเขาแบบ ค่อนข้าง มันไม่ใช่ที่จะหาได้อะแล้วก็แบบ กดหน่อยแล้วกันว่าตีสาม ใช่ไหมผมดูอยู่ประมาณจากตีสามถึงประมาณตีห้าดูซ้ำไปซ้ำมา แล้วก็ขำแบบมากเลยผมบอกโห น้องคนนี้นี่ born to be มากนะฮะไม่ว่าจะเป็น acting ต่างๆที่แบบ เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ ผมนึกถึงดาเอนโดฟินผสมกับ Lady Gaga อะไรแบบนั้นเลยนะตอนกลางคืนแบบนั้นนะ ผมแบบโอ้โหเฮ้ยอยากจะเจอตัวจริงน้องเขามากวันนี้ก็ได้เจอแล้วนะครับ เป็นเกียรติกับผมมากไปถ่ายรูปด้วยนะครับไปขอน้องก็ถ่ายรูป น้องก็บอกพี่เป็นใครคะ เดี๋ยวเราจะมาดูลีลาของน้องเขากันนะฮะวันนี้ผมมาเล่นเปิดให้กับน้องเขานะครับ อ่ะ มีใครได้ดูละครเย็นช่วงนี้บ้างไหมครับ จริงๆผมไม่ค่อยอยากจะพูดเลยเพราะว่า ผมไปร้องละครประกอบละครเรื่องนี้มานะครับแล้วก็ได้แต่งเพลงประกอบละครเรื่องนี้เรื่องมณีแดนสวงนะครับมีใครได้ดูไหม 6:30 ตอนเย็นครับ มีตำรวจคนหนึ่งหน้าคล้ายๆผมแต่ผมหล่อกว่านะ ในเรื่องครับผมแค่ไปร้องเพลงประกอบเฉยๆแต่ในเรื่องเขาหาตัวแสดงหน้าคล้ายๆผมมานะฮะ ฟังเพลงที่ผม ร้องให้กับละครเรื่องนี้แล้วกันนะครับ มันอาจจะใหม่อยู่นะครับยังไงก็คึมๆพำๆไปนะครับ รับรองว่าใครใช้เพลงนี้เนี่ยไปจีบสาวติดแน่นอนนะครับหรือจะไปจีบหนุ่มที่ไหนก็ได้นะครับ จะร้องกันได้ไหม หรือไม่ร้องดีวะ อ๋อ ต่างแค่ไหน ก็ไม่ท้อ ฉันขอมีเธอคนเดียวที่อยู่ในหัวใจจะอยู่สูง สักแค่ไหน ก็ไม่เคยทำให้ฉันต้องหวั่นต้องท้อใจ เพราะทุกๆครั้งที่ได้สบตา มันทำให้ฉันกล้าที่จะบอกรักเธอ เหตุผลแค่ความต่าง ไม่เห็นจะสำคัญ ขอแค่เชื่อในความรักขอแค่เชื่อในตัวฉันขอให้เชื่อใจกันว่าฉันจะไม่ทอดทิ้งเธอ แม้ว่าฉันไม่เหมาะสมแม้ว่าฉันไม่ดีพอแต่ว่าใจก็ยอมที่จะทุ่มเทเพื่อเธอ เพียงเธอเปิดใจยอมรับกันให้ฉันได้รักเธอ ต่างแค่ไหน ก็จะรักตบมือก็ยังดีนะ ฉันขอมีเธอคนเดียวที่อยู่ในหัวใจ ซ่อนเก็บไว้ ต้องพูดความจริงในใจเธอได้รับฟัง ก็เพราะทุกๆครั้งที่ได้สบตา มันทำให้ฉันกล้าที่จะบอกรักเธอ เหตุผลแค่ความต่างไม่เห็นจะสำคัญ ขอแค่เชื่อในความรักขอแค่เชื่อในตัวฉันขอให้เชื่อใจกันว่าฉันจะไม่ทอดทิ้งเธอ แม้ว่าฉันไม่เหมาะสมแม้ว่าฉันไม่ดีพอแต่ว่าใจก็ยอมที่จะทุ่มเทเพื่อเธอ เพียงเธอเปิดใจยอมรับกันให้ฉันได้รักเธอ ขอแค่เชื่อในความรักขอแค่เชื่อในตัวฉันขอให้เชื่อใจกันว่าฉันจะไม่ทอดทิ้งเธอ แม้ว่าฉันไม่เหมาะสมแม้ว่าฉันไม่ดีพอแต่ว่าใจก็ยอมที่จะทุ่มเทเพื่อเธอ เพียงเธอเปิดใจยอมรับกัน ให้ฉันได้รักเธอ ขอบคุณมากนะครับ อันนี้เป็นเพลงใหม่ล่าสุดของผมชิมลางก่อนจะออกอัลบั้มใหม่นะครับ ยังไงก็ไปโหลดกันได้นะฮะ ดอกจัน 123 0108 นะครับ โทรออกได้นะครับ จริงๆก็